การอ่านสะกดคำพื้นฐานระดับชั้น ป.หนึ่ง ลออางอลาง สออาดอสาด ลางสาด ลออาบอลาบ ลออายอลาย ลออำลำ ยอไอใย ลำไย ลออิลิ กอเอเก ลิเก ลออิงอลิง ลออือนอลืนไม้เอก ลื่น ลออือมอลืม ลออุกอลุก ลออุงอลุง ลออูกอลูก ลอเอะกอเล็ก ลอเอขอเลข ลอเอนอเลนไม้เอก เล่น ลอเอะบอเล็บ ลอเอมอเล็มไม้เอก เล่ม ลอเอยอเลย ลอเอะเละ ลอเอาเลาไม้เอก เล่า ลอเอาเลาไม้โท ล้าว